สำหรับสถานการณ์อุทกภัยพื้นที่ภาคใต้อย่างที่นครศรีธรรมราชหนักที่สุดในรอบ 10 ปีนะคะ ชาวบ้านตั้งรับไม่ทัน สถานการณ์ล่าสุดที่นั่นเป็นอย่างไร เรามีรายงานสดๆเข้ามาจากคุณไพศาล รัตนบันเทิงค่ะ เชิญค่ะ
ท่านผู้ชมครับเข้าสู่คืนที่ 2 แล้วนะครับที่ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชต้องอยู่กันด้วยความยากลำบากครับเพราะว่าถูกน้ำท่วมสูงหลายครอบครัวครับไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะว่าโดนตัดนะครับแต่ว่าวันนี้เริ่มมีการส่งสัญญาณที่ดีหลังช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มแล้วก็ระดับน้ำในพื้นที่ครับลดลงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาครับทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำท่วมบนถนนพัฒนาการคูขวางตลอดเส้นครับตั้งแต่บริเวณแยกหัวถนนถึงบริเวณแยกคูขวางครับต้องบอกว่าครับระดับน้ำยังคงท่วมสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรรถสูงเท่านั้นครับที่สามารถวิ่งผ่านได้สองข้างทางเราจะเห็นชาวบ้านครับทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่เดินกันตามถนนหลายคนครับหอบหิ้วทั้งข้าวสารอาหารแห้งเพื่อนำไปตุนไว้นะครับ เราได้มีการเข้าไปคุยกับครอบครัวของหนูน้อย4 ขวบครับกำลังเดินลุยน้ำอยู่กับพ่อและก็ย่าเพื่อเดินทางจะไปขึ้นรถจักรยานยนต์กลับบ้านนะครับหลังวันนี้คุณย่าครับได้มาส่งคุณปู่ทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับในเมืองน้องก็เลยเดินลุยน้ำมาส่งด้วยนะครับโดยน้องเดินลุยน้ำแล้วก็เดินทั้งมาส่งแล้วก็เดินกลับระยะทางต้องบอกว่าประมาณสัก4 กิโลเมตรครับแม้ว่าทั้งหนาวแล้วก็กลัวสัตว์มีพิษไปฟังเสียงหนูน้อย4 ขวบกันครับ
ตัวเล็กก็มาส่งตั้งแต่เช้าแล้วก็ตอนนี้มาส่งรอบ
อันนี้คือหลาน
เหลนค่ะ
เหลนแล้วนะอ๋อลูกของ
นี่ลูกชายค่ะ
ลูกชายนะ
ค่ะ
ไปเซเว่น
ไปเซเว่นกลัวไหมครับน้ำลึกมากเลย
น้ำลึก
น้ำลึกไหมครับ
น้ำลึก
น้ำลึกกลัวไหมเอ่ยกลัวมีอะไรอยู่ในน้ำไหม
กู แมงกาบ
แมงสาบอยู่ในน้ำแมลงสาบอะครับแล้วหนูกลัวไหมว่าน้ำมันจะจมขึ้นเรื่อยๆจมหนาวไหมเอ่ย
จม น้ำเลย
หนาวไหมเย็นไหม
เป็น
เย็นแล้วนะโหจะเดินอีกไกลไหมเดินไหวไหมครับ
เดินไหม
ขณะที่สถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชล่าสุดระดับน้ำลดลง 10-15 เซนติเมตรครับและในพื้นที่ไม่มีฝนตกลงมาแล้วแม้แต่ว่าน้ำยังคงท่วมสูงโดยเฉพาะในตรอกซอกซอยต่างๆทางเทศบาลได้มีการสั่งตัดกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงถึง 20 หมู่บ้านส่วนใหญ่ครับชาวบ้านยังอยู่ด้วยความยากลำบากครับยังคงมีการเฝ้าระวังเพราะว่ากลัวน้ำว่ามีมวลน้ำก้อนใหม่จะเข้ามาเร็วเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมาไปฟังเสียงชาวบ้านบางช่วงบางตอนครับ
น้ำมาเร็วกว่าปกติพี่ปกติคือจะมาเรื่อยๆแต่ปีนี้เร็วมากก็เก็บเกือบไม่ทันแหละ
ท่วมกี่วันแล้วตอนนี้ท่วมมา
2 วันพี่ตั้งแต่เมื่อคืนก็ช่วงดึกแล้วก็
ครับ
วันนี้วันหนึ่งแล้วก็เนี่ยถึงตอนนี้
ก็ยังอยู่ยังทรงเกือบ2 วันแล้วนะอยู่แบบนี้นะ
ใช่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 เท่าเดิม
ส่วนจุดที่ยังคงมีการเฝ้าระวังอีกจุดคือโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชที่น้ำยังคงท่วมบริเวณด้านหน้าและก็ด้านหลังครับจนซึมเข้าไปด้านในเจ้าหน้าที่ต้องมีการนำกระสอบทรายมากั้นครับเบื้องต้นยังไม่มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแต่อย่างใด ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพบรรยากาศสดๆตอนนี้ผมยืนรายงานอยู่ที่หน้าบริเวณหน้าโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชครับต้องบอกว่าวันนี้ลุ้นกันแทบทั้งวันครับว่าน้ำจะเข้าไปข้างในหรือไม่ว่าน้ำจะมีการเข้าไปท่วมกำแพงหรือไม่ครับแต่ว่าล่าสุดตอนนี้อย่างภาพที่เห็นครับระดับน้ำเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องคลายความกังวลให้กับหลายคนลงบ้างนะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่นี่นะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานี
ขอบคุณคุณไพศาลค่ะและติดตามความคืบหน้าได้ในข่าวช่อง 7 HD ทุกช่วงข่าวนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ